ห้า ภาวะที่บอกว่าคนไข้โรคไตต้องได้รับการฟอกไตด้วยเครื่องไตเทียมแล้ว ภาวะที่ หนึ่ง ภาวะน้ำท่วมปอด เมื่อไตไม่สามารถทำหน้าที่ขับน้ำและของเสียออกจากร่างกายได้อีกต่อไป น้ำนี้ก็จะค่อยๆซึมเข้าไปขังอยู่ในปอด จนในที่สุดก็เกิดภาวะน้ำท่วมปอด สังเกตได้ว่าผู้ป่วยจะมีอาการเหนื่อยหอบ หายใจเหนื่อย และร่างกายก็จะเริ่มบวมน้ำจนเห็นได้ชัด ภาวะที่ สอง ภาวะยูรีเมีย หรืออาการที่เกิดจากมีของเสียคั่ง รวมถึงโปรตีนที่หมดสภาพในร่างกาย ภาวะเลือดเป็นกรด การที่เลือดมีภาวะเป็นกรดจะดูได้จากค่าคาร์บอนไดออกไซด์ ภาวะที่ สี่ ภาวะของเกลือ โซเดียมและน้ำ ภาวะนี้จะทำให้เกิดเป็นอาการบวม ความดันสูง ซึ่งเป็นสิ่งที่คุมได้ยาก ภาวะที่ ห้า ภาวะเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ หรือเยื่อหุ้มปอดอักเสบที่เกิดจากการคั่งของของเสีย เมื่อการทำงานของไตลดลงจนเหลือแค่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์